สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่าและกับ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสู่สกลนะครับ เด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ก็จะเข้าดาวนะพี่น้อง เหลือเวลาอีกอยู่ประมาณสิบนาทีพี่น้องจะเข้าดาวนะครับพี่น้อง เตรียมการอยู่ครับ อ่านทีมงานสาวน้อยแพนแพร่ครับนำทีมโดยแม่สุภาพนามวงศาและกับผู้ใหญ่บ้านมนาชัยนะครับนามวงศาครับ เพื่อสิพาเฮ็ดจังไหนครับนะครับ เก็บตกบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง ถ่ายหลายๆช่อง เบิ่งน้ำกันที่เก่าครับพี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะพี่น้องเด้อ อืม เอา ปิ้ว สวดๆนะพี่น้องสวดๆนะครับ
สวด สวดตบมือสวดแน่
นำโดยแม่สุภาพนามวงศาครับครับผู้ใหญ่บ้านมณชัยนะครับพี่น้องเด้อ เพื่อสิพาเฮ็ดจังไหนครับเบิ้งบรรยากาศเก็บตกบรรยากาศเพื่อนครับ ลุงตูนภายรอบนอกลุงตูนครับเก็บตกภายรอบนอกนี่ แม่สุภาพ แม่สุภาพครับ
บรรยากาศมันแพง
แม่สุภาพเอาคลิปมาถ่ายบรรยากาศหาไม่ได้แล้วมาไปเอาโทรศัพท์มาไปเอาโทรศัพท์มา หลายๆช่อง ผู้ใดครับนี่พาพวกหัวนะผู้ใดครับนี่ครับนี่ นุ่มโจน้ำน้ำมงสาหรือว่าอันอำนาจนี่ครับนี่
จวดครับจวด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 คันคำว่าจวดคิดเอา
จวดจวดอย่างเดียวครับนี่ จวดอย่างเดียวพี่น้องจวดอย่างเดียวครับ
สายจวดครับ
ซาดหนาวนี่ซาดนี่จวดอย่างเดียว มันไม่ใช่เลยแม่สุภาพ แฟนคลับเขาจะเขาจะรอดูแม่สุภาพนะปีใหม่นะเขาจะรอดูแม่สุภาพไปเอามาก่อน เดี๋ยวเหลือเวลาสิบนาทีได้ได้ทันทันทัน
เรื่องห้องบุดอ่ะ
ทัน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  โอ้ยเสียดายเด้
ทายซะให้ลูกให้หลานทายซะ
เออเฮ้ย
โอ้ ข้าขึ้นไปเอา
เฮ้ยนายเอกมาล่ำไม้มาครับนะครับนี่ ผู้ใดนอกนี่ครับนี่แอนอรดีครับนี่
บ่แม่นแอนอรดีแอนแอน แอน
เดี๋ยวแม่สุภาพจะพาทำมันปีใหม่เพื่อเทศจะไหนครับตาเบิ้งพี่น้อง กล้อง มาสุมนุ่มหลายบ่ได้พี่น้องเอาเพราะประมาณสมควรครับมีแต่ญาติๆกันนะครับเพราะว่า ย่านโควิดนะครับพี่น้อง
ลูกหลานมาเข้าดาวน้ำกัน
มีแต่ลูกหลานพี่น้องกันนะ ปลอดปลอดโควิดนะพี่น้องให้ปลอดโควิดเพราะว่ามีแต่ลูกหลานนะครับอยู่นี่ครับ บ่มีทางอื่นทางไกลครับมามาน้ำน้ำนะครับพี่น้อง เพราะว่าต่างคนก็ต่างอยู่บ้านครับ โควิดมาแล้วมันก็เป็นอย่างซี่แหละพี่น้องโควิด
เออขี้มูกย่อยขี้มูกย
บ่แม่นหมอกนะพี่น้องอันอันควันนี่บ่แม่นหมอกนะควันไฟนะพี่น้องบ่แม่นหมอกนะครับ ควันไฟเลย สาวเสื้อแดงล่ะคอยน้อง เสื้อแดงล่ะคอยอ้ายตัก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  อ้าว คุณนายพร เปิดคลิปโทรศัพท์ด่วน เปิดโทรศัพท์ด่วนถ่ายคลิปด่วนเลย
ห้าสิบแปดแล้วนะ
เออห้าสิบแปดแล้วเอ้า
จุดอันนั้นให้แล้วจุดโคมมาให้แล้วเห็นบ่
Happy birthday New Year มาดิ Happy birthday New Year Happy birthday New Year Year
หกทุ่มแล้วนะต้อนรับปีเก่า
สวดซาดฟาดบึ้มพี่น้อง
เป็นคนใหม่นะ
เฉลิมฉลองครับเฮ็ดตามเขาครับเฮ็ดเฮ็ดตามเขาเลยพี่น้องคือคืนนะจ๊ะนะครับพี่น้อง ม่วนให้กันบ่ทางพี่น้องทางบุญครับเป็นจังไงเนาะพี่น้อง Happy birthday Happy birthday New Year ผู้ใดเลยสาวมาลำทางไหน
ไม่ภาพนะ
กระเริง เอาเริ่มนับเริ่มนับเริ่มนับ ห้าสี่สามไปยังห้าสี่สามไปยังพี่น้อง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ฮอดละยังฮอดละยังฮอดละยัง โย่ ใช่ โย่ใช่โย่ ไม่ซื้อลุงตู่โทษดิไซโยไซโยดิพี่น้อง อ้าวขอพรแม่สุภาพขอพรแม่สุภาพนะครับขอพรแม่สุภาพหน่อย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ลูกๆหลานๆมีแต่สุขภาพแข็งแรงทุกคนอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ สาธุสาธุสาธุ
จาก
สวัสดีปีใหม่ครับ
สามไปถึงหกสี่
ครับผม
ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สวัสดีไปหน่อยครับ โอ้ยอยู่ดีมีแหงเด้ออยู่ดีมีแหงเด้อฮักแพงกันคือเก่าเด้อ ก่อนก่อนพี่น้องก่อนจะนอนนะพี่น้อง โอ้ย เอา ไม่ใช่พรไม่ใช่พร ไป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  โอ้ย
นะคะเฮงๆปังๆค่ะ
จวดจวดจัดจ้านครับพี่น้อง โอ้ย เสียงดังสนั่นหวั่นไหวพี่น้อง สาธุ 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 สาธุครับ สิ่งไหนที่ได้ดีแล้วพี่น้องนะคือเอาเด้อ สิ่งไหนที่บ่ดีถิ่มไปครับ ปีเก่าโยนถิ่มไปครับ ปีใหม่เริ่มใหม่ ชีวิตใหม่พี่น้อง ร่ำรวยสุขุสุขคนครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปนะพี่น้องเด้อ ปิ้ว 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 ม่วนม่วนพี่น้อง ม่วนม่วน โอ้
ไปตั้งเขาดาวไปเพียงกินน้ำพึ่งวันจันทร์ดีกว่า
โอ้ ทำให้ดังพี่น้อง ทำให้ดัง บึ้มมา บึ้มมาเลย บึ้ม บึ้ม โอ้ โชคดี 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 สุขุสุขคนครับพี่น้อง โชคดี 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 อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ ครับผม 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 <laughs> ฮ้องกับไซโย ไซโย ไซโย ชื่อลุงตู่นะ ไซโยครับ อยู่นี่เด้อ ไซโย อยู่นี่ ไซโย อยู่นี่ ไซโย อยู่นี่ ไซโยนะ ไซโย <laughs> จวดจ้าพี่น้อง นี่บึงพี่น้อง นี่บึงครับ บ่แม่นแม่น้ำโขงนะครับ นี่บึง บึงนะครับ บึงเด้อนี่ บึงครับ บึง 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 บึงครับ บึง โอ้ พี่น้อง ฟังคุณพี่น้อง ฝั่งขวาพี่น้อง ฝั่งขวาเริ่มแล้วพี่น้อง ฝั่งขวาครับ เริ่มแล้วคุณนะ อยู่นี่ครับ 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 ครับผม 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 อยู่นี่ครับ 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 ไซโย อยู่นี่ครับ ไซโย อยู่นี่ครับ ไซโย
เอาคุณแม่สุภาพอวยพรให้ลูกๆแม่ อวยพรไปยาย อวยพร อวยพรไปเรียบร้อยแล้ว เอาออกกล้องเนาะ
ขอให้ลูกๆ มื้อนี้คุณแม่สุภาพอวยพรมื้อนี้จากส่งท้ายปีเก่า หกสาม บัดนี้ก็สิมี
รับพรนะพี่น้อง รับพรพี่น้อง รับพรแม่สุภาพครับ
ขอให้ลูกให้หลาน หมู่ สิบสี่ หรือว่าชาวโลก ทั่วโลก ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
สาธุ
ร่ำรวย ร่ำรวย ปัง สาธุ ปัง
สาธุ
เอา ชัย
โย
ชัย
โย
ชัย
โย อยู่นี่พี่น้อง อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ จักไปไหนตั้งชื่อให้พี่น้อง ไซโยนะ
กูดกูดกูดดีมากๆ
เบิดแล้วพี่น้อง
เข้าดาวแขกหลอดจักมาไป
<laughs> เอาบรรยากาศลุงตู่ก็ขออำนวยอวยพรให้ เอฟ ซี แฟนคลับ สุขุมสุขคนนะครับสาวน้อยครับให้อยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อสุขภาพแข็งแรงรักษาสุขภาพร่างกายนะครับเด้อ สิ่งไหนบ่ดีก็ปล่อยไปกับปีเก่า บัดนี้ปีใหม่แล้วต้อนรับปีใหม่กันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเลยพี่น้องเด้อให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยครับสุขุมสุขคนครับ
เอามากับพ่อมาหน่อยย่านมันย่าน
ยังอีกแล้วพี่น้องลืมเลยพี่น้อง <laughs> ว่าสิอวยพรลืมเลยนะเอ้าเอายังเอาจังซี่ดีกว่าสโลแกนลุงตู่คือเก่านะครับ ขอให้พี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปนะครับเด้อสำหรับปีใหม่นี้ครับพี่น้องเด้อเอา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  ขอบคุณขอบคุณลาครับเด้อพี่น้องสุขุมสุขคนครับที่เขามาติดตามรับชมครับ เบิ้งแล้วเบิ้งแล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขุมสุขคนนะครับเด้อ อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามสิ่งไหนที่บ่ดีที่ลุงตู่เคยลงเกินหรือว่าคำบอกที่บ่ดีก็ ขอโทษขออภัยไว้หมองนี่นะพี่น้องเด้อ เอ้า
พี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวอีสานพี่น้องทั่วโลกจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโควิด สิบเก้า
ว่า
ขอให้สู่ชีวิต ด้วยมีสติ
ว่า
ขอให้จงมีแต่สิ่งดีๆตลอดไป
ครับผม
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้
เออ
เบิดหนี้เบิดสิน
กิน อิ่มนอนอุ่นเบิดดีเบิดสินให้มีแต่สิ่งดีๆตลอดไปเด้อจากมือนี้บัดนี้เป็นต้นไปตลอดไปนะครับเด้อขอบคุณครับ
สาธุ นั่นแหละคือผู้ใหญ่บ้านนะครับเด้อคือผู้ใหญ่บ้าน
ครับสวัสดีครับ
ผ้าเบานะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับร่ำรวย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 ตลอดปีโชคดีตลอดไปครับสวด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 เฮงรวยปังๆนะพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ เขาดาวปีนี้กะขอฝากไว้สักนิดนะพี่น้อง สวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยสุขุมสุขคนนะครับพี่น้องเด้อ ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
ตลอดชีวิต ตลอดชีวิตเลย
ลูกหลาน
ดีใจที่สุด
ลูกหลานก็ได้
เนี่ยได้มาแล้วแขกหลอดเก๊
แขกหลอดมาเลย แขกหลอดมาเลย ไปใส่มาแขกหลอด แขกหลอดมาเลย เออ เนี่ย ไป พ่อ นั่นเด้ ไปไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ